ความร้อนขึ้น วันนี้หมอไม่อยู่ หมอไปเที่ยว วันนี้วันอาทิตย์ หมอไม่อยู่ หมอไปเที่ยว ความร้อนขึ้นอีกแล้วครับท่าน เปิดฝาสูบได้สองเดือนเอง ขึ้นอีกแล้ว ได้สองเดือนขึ้นอีกแล้ว เสียเงินอีกแล้ว ทศ เก้าหนึ่งหกสี่ รอเปิดฝาสูบ หมอไม่อยู่ หมอไปเที่ยว วันนี้วันอาทิตย์ด้วย หมดเงินอีกแล้ว เงินยิ่งหายากๆอยู่ หาตังก็ไม่ได้อยู่ โอ้ยตาย มีแต่รถเสียรถเสีย สองเดือนเอง เปิดฝาสูบ ไปอีกแล้ว แสดงว่าฝาสูบงดงอ งองงง